สวัสดีครับพบกับผมน้าแสบจากช่องมุ้ยไลท์อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา spoil หนังที่คนดูแนะนำมันเข้ามานะครับเป็นเรื่องห้าแพร่งตอนคนกองส่วนเรื่องอื่นๆผมก็จะพยายามทยอยทำออกมาให้รับชมรับฟังกันนะครับส่วนเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง999ต่อติดตายตามที่ขอกันมานะครับช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าหน่อยนะครับแต่ก็จะพยายามหาเวลาทำคลิปลงนะครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจทุกการติดตามที่คอยเป็นกำลังใจให้กับผมมาตลอดถึงช่องของผมจะเติบโตช้าแต่เราก็จะเติบโตไปพร้อมกันนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม เริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นพี่ชานางเอกของเราเนี่ยกำลังแสดงซีนอารมณ์ในภาพยนตร์เรื่องแฝด2ซึ่งก็โดนผู้กำกับสั่งคัดไปในเทคแรกและถ่ายทำใหม่ในเทคที่2จนผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ถ่ายเสร็จพี่ชาก็เข้ามานั่งพักที่ห้องแต่งตัวโดยมีนักแสดงตัวประกอบอย่างน้องเกดที่รับบทเป็นผีนั่งแต่งหน้าอยู่ด้วยต่อมาไม่นานเอที่เข้ามาสัมภาษณ์การถ่ายทำเบื้องหลังกับพี่ชาจากนั้นเอก็หันไปสัมภาษณ์น้องเกดบ้างน้องเกดซึ่งดูอาการไม่ค่อยจะดีนักเหมือนจะไม่สบายหนักในขณะที่เข้าฉากน้องเกดที่ต้องแสดงเป็นผีก็เริ่มไอหนักขึ้นเรื่อยๆจนเต๋อต้องบอกเผือกว่า
ไอ้เผือก ไร กูว่าให้น้องพักก่อนดีกว่าวะถ้าทางอาการน้องจะแย่มากเลยอะ ดูหน้าซีดเชีย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี้กูเห็นน้องเขาไอหนักมากเลยนะเว้ย
แต่น้องเกดที่ได้ยินก็บอกว่าเธอยังไหวแต่พอเริ่มถ่ายน้องเกดที่น่าจะคลานออกมาตามบทแต่ก็ไม่เห็นออกมาเผือกจึงบอกให้เปิดไฟดูก็เห็นเกดได้สลบไปเอจึงรีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาลและโทรกลับมาบอกที่กองถ่ายว่า
เออ เชี่ยเอ้ย ไอเอบอกว่าน้องอาการหนักมากเลยว่ะคงกลับมาถ่ายต่อไม่ไหวอะ
จนเผือกชินและเต๋อพร้อมด้วยทั้งผู้กำกับต้องมาช่วยกันคิดตอนจบแบบใหม่และในขณะที่กำลังจะเริ่มถ่ายอยู่ๆน้องเกดก็ดันโผล่กลับมาผู้กำกับจึงบอกให้ถ่ายตอนจบแบบเดิมเกดที่นั่งรอการถ่ายทำอยู่นั้นก็ถูกชินกับเต๋อเข้ามาถามว่า
น้องเกดครับหมอเขาให้กลับได้แล้วเหรอครับ
แล้วไอเอเพื่อนพี่ล่ะครับ
เกดไม่ตอบแล้วบอกว่าให้ช่วยพาเธอไปห้องน้ำหน่อยตัดมาที่เอที่นั่งรอฟังผลอาการของน้องเกดอยู่ที่โรงพยาบาลก็ได้รับแจ้งจากหมอว่า
คนไข้เสียชีวิตแล้ว ผมเสียใจด้วยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เอจึงรีบขับรถกลับมาที่กองถ่ายทันทีและระหว่างทางก็ได้โทรกลับมาบอกชินว่า
ฮัลโหลชิน น้องเกดตายแล้วว่ะ
มึงว่าไงนะ
กูบอกว่าน้องเกดตายแล้ว เฮ้ย เอ๊ะ
และสายก็ตัดไปชินที่ได้ยินข่าวก็ตกใจมากเกตได้หันมองมาทางชินและก็ไอใส่เขาเป็นเลือดชินทำอะไรไม่ถูกและเป็นเวลาเดียวกันกับที่พี่ชาเดินออกมาพอดีชินได้โอกาสจึงฝากให้พี่ชาพาน้องเกดเข้าห้องน้ำด้วยแล้วเขาก็วิ่งออกมาบอกเต๋อกับเผือก
น้องเกดตายแล้วว่ะ
เชี่ยเอ้ยกูว่าแล้วไง บ้า แล้วเมื่อกี้นั่นใครอ่ะ จริงๆนะเว้ย ไอ้เย่โทรมาบอกกูตะกี้ ว่าน้องเกดตายแล้ว
ตอนนี้คนทั้งกองต่างก็ได้รู้กันหมดแล้วว่าน้องเกดนั้นได้ตายแล้วยกเว้นพี่ชานางเอกของเราคนเดียวที่ยังไม่รู้เรื่องเผือกจึงถามว่าแล้วตอนนี้น้องเกดอยู่ไหนชินบอกว่าอยู่ในห้องน้ำกับพี่ชาเต๋อได้ยินเสียงพี่ชาคุยกับน้องเกดในห้องน้ำเพราะว่าพี่ชาลืมปิดไมค์น้องเกดบอกว่า
ยังไง หนูก็ต้องถ่ายหนังเรื่องนี้ให้จบ นี่เป็นหนังเรื่องแรกของหนู และก็อาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายด้วย
ชินเต๋อและเผือกรีบเดินออกมาเพื่อจะบอกทีมงานแต่ก็ไม่เห็นมีใครเหลืออยู่ในกองแล้วเผือกจึงบอกให้ทุกคนรีบหนีแต่เต๋อบอกว่า
กูว่าเราต้องถ่ายหนังต่อให้จบว่ะ
จะถ่ายทำไมอีกล่ะครับ
มึงไม่ได้ที่น้องเขาบอกเหรอวะว่าเขาอยากถ่ายหนังต่อให้จบอ่ะ
แล้วไงวะ
เออ มึงไม่เคยดูหนังผีไงวะ
ซึ่งเต๋อก็ยังพูดต่อไปอีกว่าการที่ผีกลับมาแปลว่าผีนั้นยังมีห่วงอยู่และน้องเกดก็ต้องการที่จะถ่ายต่อให้จบเต๋อจึงอยากทำตามที่พวกเขาได้ยินเพราะเต๋อคิดว่าถ้าไม่อย่างนั้นผีน้องเกดอาจจะตามพวกเขาไปตลอดขณะที่ทุกคนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้กันพี่ชาก็เดินออกมาแล้วก็ถามว่าทุกคนหายไปไหนกันหมดล่ะเผือกจึงบอกไปว่า
อ๋อเพราะวันนี้คิวมันหมดแล้วครับก็เลยทยอยกลับไปก่อนครับ บางส่วนครับ
ขณะเดียวกันเกดก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่าจะถ่ายกันต่อได้หรือยังพี่ชาถามว่าจะถ่ายกันยังไงเพราะมีคนเหลืออยู่แค่นี้ทั้งสามจึงช่วยกันถ่ายฉากจบต่อโดยให้พี่ชาช่วยถือไมค์พอเริ่มถ่ายน้องเกดก็ไม่ยอมคลานออกมาชินจึงสั่งให้เต๋อไปดูเต๋อจึงเดินเข้าไปดู จนไปเตะสายไฟทำให้ไฟดับทั้งกองเผือกสั่งให้ชินเปิดไฟฉายแล้วส่งไปทางพี่ชาแล้วบอกให้พี่ชาพูดตอนจบ
ตอนจบอะพี่ประโยคสุดท้ายอะพูดเลยครับ
แกจะมาหลอกฉันทำไม ฮะ ฉันก็ตายไปแล้วตั้งแต่ต้นเรื่อง ฉันก็เป็นผีเป็นแกนั่นแหละ
ขาดปิดกล้อง ผมมากนะพี่ซ่า
เสร็จแล้วก็บอกปิดกล้องแล้วก็รีบวิ่งหนีออกมาเต๋อที่ขับรถมาพอดีทุกคนกำลังจะออกรถหนีก็มองไปเห็นเอที่กำลังเดินมาพอดีจึงได้รีบเรียกเอให้ขึ้นมาบนรถ ทั้งหมดจึงขับรถออกมาระหว่างทางเต๋อถามว่า
เฮ้ยไอเอมไปไหนมาวะเนี่ยทำไมเพิ่งมาวะ
กูรถชนว่ะ
แล้วมึงเป็นไรปะวะ
ไม่เป็นไรอะ
จากนั้นเผือกก็ได้บอกเอว่าน้องเกดตายแล้วแต่ยังไม่รู้ตัวเลยกลับมาถ่ายหนังต่อสักพักเผือกเห็นเอมีเลือดไหลออกมาจากหัวเลยถามไปว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าเต๋อกับชินมองหน้ากันแล้วจู่ๆเต๋อก็เบรกรถกระทันหันแล้วทำท่าชี้ให้ชินมองอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างทางปรากฏว่าเป็นรถของทางกองถ่ายที่เอได้ขับพาน้องเกดไปหาหมอที่ชนอยู่กับเสาไฟฟ้าเต๋อกับชินมองหน้ากันอีกครั้งพร้อมกับวิ่งหนีลงมาจากรถและตะโกนบอกให้เผือกรีบตามลงมา
ไอ้เพื่อน มึงดูนี่ดิไอเอตายแล้ว
ใช่ใช่เฮ้ย
มึงดู มึงดู
อะไรวะ
เผือกก็ได้หันไปเห็นจึงคิดว่าเอนั้นตายแล้วจึงพยายามจะออกมาจากรถแต่เอก็บอกว่าเขายังไม่ตายเพราะตอนที่รถชนเขาไม่ได้อยู่ในรถ
ฮัลโหลชินน้องเกดตายแล้วเฮ้ย
ทางด้านของชินและเต๋อที่อยู่ด้านนอกเผือกที่พยายามตะโกนบอกว่าน้องผีอยู่ด้านหลังของพวกเขา พวกเขาตกใจมากเอก็ตะโกนบอกว่าเขายังไม่ตายทั้งคู่จึงรีบกลับขึ้นมาบนรถแต่รถก็ดันสตาร์ทไม่ติด
ดูดิ เชี่ย น้ำมันหมดว่ะ
โอ้โหสตาร์ทไม่ติดอีก
อยู่ๆน้องผีก็หายไปทุกคนก็พยายามมองหาแต่ก็ไม่เห็นเต๋อจึงรีบบอกทุกคน
เฮ้ยปิดกระจกปิดกระจก กูปิดแล้วกูปิดแล้ว ไอ้เผือกเร็วๆดิวะ เฮ้ยติดว่ะมึงก็ออกแรงหน่อยดิ
แต่กระจกด้านของเผือกดันหมุนไม่ขึ้นแถมยังทำที่หมุนนั้นหักอีกอยู่ๆน้องผีก็โผล่ขึ้นมาทางกระจกด้านนั้นแล้วบอกว่า
พี่ พาหนูไปโรงพยาบาลหน่อย
โอ้ยไปไม่ทันแล้วมั้งไปเมนเถอะ
หนูยังไม่ตาย หนูหนีออกมาจากโรงพยาบาล
สักพักเสียงโทรศัพท์ของเอก็ดังขึ้นเป็นสายจากโรงพยาบาลถามว่าเขาได้พาน้องเกดกลับมาบ้านหรือเปล่าเพราะว่าคนไข้หายไปเอถามว่าไหนหมอบอกว่าน้องเกดนั้นตายแล้วพยาบาลแจ้งว่าหมอเขามีฝาแฝดซึ่งอาจจะบอกผิดคนเผือกบอกว่า
เฮ้ย อย่างนี้ก็ไม่มีใครตายเลยดิวะ
เชี่ย หักมุมมาเนี่ย
เฮ้ยงั้นกูว่ารีบเอาน้องไปโรงพยาบาลเถอะวะ เดี๋ยวแม่งได้ตายห่าจริงเนี่ย
ชินพูดขึ้นว่าแล้วจะไปกันยังไงน้ำมันรถก็หมดเต๋อที่มองไปเห็นรถที่กำลังวิ่งเข้ามาพวกเขาทั้งหมดจึงรีบวิ่งลงมาจากรถเพื่อจะโบกรถที่กำลังวิ่งเข้ามาโชคดีที่เป็นรถของพี่ชาแต่ว่าพี่ชาที่ขับมาในสภาพหลับในทำให้พี่ชาไม่เห็นพวกของเต๋อที่ยืนโบกรถอยู่ทำให้รถพุ่งเข้าชนกลุ่มของเต๋อทั้งหมดคราวนี้ก็ได้ตายกันจริงๆแล้วหนังก็ตัดจบไป ครับเป็นไงบ้างครับกับคนกองจัดให้แล้วนะครับตามคำขอสำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง 999 ต่อติดตาย อย่าลืมคอยติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจทั้งเก่าและใหม่ด้วยนะครับ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามาดูคลิปของผมจนจบ ส่วนตรงไหนที่ไม่ดีไม่ถูกใจก็แนะนำติชมกันได้นะครับ ผมจะพยายามทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดครับ ถึงช่องของผมจะเติบโตช้า แต่ผมก็อยากให้พวกเราทุกคนเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ผมน้าแสบจากช่องมูวี่ไลท์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ